ท่านได้ย่างมาหนาห้านพ่อใหญ่คำย่างมา แล้วไปหาเงินมาแถมรางวัลหมอลำดิ แล้วบัดนี้สองแขนเท่าเนาสลาเยี่ยมพอ ทราบประเด็นถูกขอเลี้ยงหน่อยเว้าสู่ฟัง บอกขยุดอยู่ยังมือไม่จังไปหา รอเวลารุ่นชายสั่งใจ สิลงหน่อยเนาสาลาลังหน่อยโลดนอนคอย ฟ้า สิหุง สองเท่านางตบยุง โอ้ยขี้กาสิบ่กินข่อยที่บ้านนี้ไหม น้ำห้อนที่พอ โอ้ยพอกระไดเนาะอย่าให้ลูกให้เต้าเป็นบาปเป็นกรรมเด้อพอเด้อ พ่อใหญ่คำ ไปให้เจ้าเรียกสองนิท่านเจ้าเรียกนิท่านในนิท่านบุพกรรมพระโมคคัลลากับนิท่านมหาแดง มาเรียกมาเรียก โอ้แดงติโอ้แดงนี่ขายดีอีหลีวะเนาะ เอาแดงกะแดงสั่นกันบ่ดำอ่ะ น่าเนาสารา เนาสาราล่างน้อยโลดนอนคอยฟ้า สิหุง สองเท่านางตบยุงสองยายตาผู้เฒ่าจักสิเว้าว่าจังใดรับกะรับบ่ได้แก่งหุงเสียงสังท้องฟ้าจังจุลีล้อมซองปะกายมาแล้วเสียงเซลเซลนั่นตึงตึงตังจังบุญใหญ่เมืองกรุงเทพมหานครเอ้ยจักว่านอนยามใดจักว่าตื่นยามใดมันโลดโทษโทษห่วงเซลกองอยู่ยังคืนรถกระแตกเบิ่นเบิ่นคนกระสวนส่วนไหลอุกใจไตเด้ อีหลีเด้คอยอยู่รุนบ่มีใดขั้นบ่ใจขานึงลาคุณมาหาลูกแก้วแม่คอยบ่มา ค่าแถวเงินจ้างกะบ่เอา บุพพันเหพ่อแต่หอดมือเศร้าเท่าเลยเราเหลืออดหัวใจแสนลั่นทดทาบอดีแต่คืนนี้เท่าย้ายมีห้อนหอนอ่อนซ้อนหลายอยากเห็นลูกผิดหรือถูกก็ต้องเยี่ยมเตรียมได้สิ่งของยุงเท่าสาลงจ้องตากะซองมองหามาเท่าสาไปน้ำเน้น ไปน้ำเน้นพวดอยากเห็นบ่ทนได้เนียนพาไปถึงอ่องสาลาท้องหอดที่ลูกสายพอดีก็เลยเอิ้นใส่แก้วคำลายพอคุณเป็นยังบุญพอจังมาเห็นหน้า แม่จังมาเห็นหน้าแม่ตามหาจนลา อ่อน แดงเอ้ยแดง เอ้าบักหลาที่เป็นผู้จังซี่ ตายคนกะจี้ลูกเจ้าของบ่ได้อย่ามันกูมักเนาะหามึงเอ้ยอย่าเป็นกูมักลูกเจ้าของกูเลยยิ้มใส่บักนี้ก็ยิ้มหวานแต่พะนะบ่ได้เป็นลูกเจ้าของ โอ้ยบักหลาก็ได้เนาะ ไอ้ยิ้มใส่ตะโดนโดนกับบันผู้เบ้าบ้านไหน บ่ได้เป็นลูกเจ้าของโอ้ยแม่จังนี่ไม่สักชื่อลูกบ่ได้แต่นี่ แล้วเป็นอย่างบุญแม่จ้ะ ว่ากูก็เลยมาโศกกว่างามึงไง กูเลยอยากหัวมักลูกเจ้าของ บักลาเห็นนี่พ่อไป บักลาเห็นนี่พ่อโยงไป เอาเมียผู้เก่าเหือเอาเมียผู้ใหม่เดี๋ยวนี้ แต่กวนไปเป็นนั่นน่ะลูกน้องร้านอาหารนี่แม่เอ้ยว่าที่นั่นโอ้ไปเป็นลูกน้องร้านอาหาร นี่แม่เอ้ยนิสัยดีดีพอทิมแม่มันเป็นยังไงก็ดูแลซอยแม่ประคับประคองร้านอีสานลำซิ่ง อยู่ซอยโลงปูนคอยบ่ลืมดอกว่าก่อนลำเจ้าคอยเห็นลูกชายคอยก็ดีใจ แล้วเป็นอย่างบุญแม่จังมาเห็นหน้าแม่ตามมาจนลา อ่อน เมื่อคืนนี้พ่อก็บ่ได้นอนแม่ก็บ่ได้นอนแม่ก็มาออดแล้วพ่อก็มาออดแล้วของตอนแม่ก็มีสมปลาจอมพร้อมบักมีทั้งปิ้งกีสมอดองทั้งแก้วบองของลูกมักแม่เก่ามาพร้อมสอกเบิ่งดูลูกไส้หลาพุ่นมาหาลูกแก้วที่มันเบิ่งคือคนหูจักกันโดกปกตกใจเอกกรณีกันนะ เป็นผู้ใดรับบัตรเบิ่งซอยไฟเนื้อแข็ง โอ้ยนอสู เออ เออจะเป็นลูกพญายข้ามเตียว่าพญายนี่ให้ลูกดีเนาะว่าใดเนาะ พี่ คนละคำ แต่แม่กับแม่สิวพันธ์พ่อสิวคำเอาเจ้าจี้ซอยไข่เด้อเจ้าจี้ซอยไข่เด้อเอาผู้ละคืน แล้วเป็นย่างบุญแม่จังมาเห็นหน้าแม่ตามมาจนลา อ่อน เมื่อคืนนี้พ่อก็บ่ได้นอนแม่ก็บ่ได้นอนแม่ละตาอ่อนแล้วของตอนแม่ก็มีสมป่าจอมพร้อมบักมีทั้งปิ้งกีสมอดองทั้งแก้วบองของลูกมักแม่เก่ามาพร้อมสอบเบิ่งดูลูกไส้ลามาแดงลูกแก้วแม่ ให้มาเปิดเบิ่งแน่มี แต่ของอยู่พุ่นสาวบ้านแจงถวาย มหาแดงเฮ็ดนาให้บ่เบาตัวจะคำเดียวมองตาเขียวปานเห็นงู หมูศัตรูสิมาขามาแต่ใส่ละสองเท่าคือมองแม่มพ่อปานไก่อยู่บ้านได้แล้วละเจ้ามาขอเก่าหรือว่าเงินเอามาให้ไฟน้ำเนียนบ่จำเป็นออกไป ออกไปทางนอกพุ่นสากอนหน้าขอเงินพากันเดินออกไปสาไปนั่งรออยู่ทางพี่เน้นตัวดีบ่มาแกงให้ทางเฮาในหูเรื่องแน่นอ แขกกำลังสิมากล้นเพียงให้เขามาวุ่นวายบัดนี้สองเขือเท่าฟังสำเนาลูกมาเก่าเท่าย้ายนี้ เกิดจนว่าหน้าขาวเป็นวิงเวียนมืดหน้าตันตื่นคืนคุมออกจนว่าสิลมโทมานาเสียใจเดี๋ยวเบิ่งไผ่พ่อปันกันระวังสองเขือเท่าเลยบ่มีคมเบา อันแนวใดหัวใจสั่น เลี้ยวเบิ่งแต่หน้ากันสองยายตาผู้เฒ่าจักสิเว้าว่าจังใด ปากกะปากบ่ได้ตันเจ็บอยู่คอหอยสะไว้ไปเป็นลม เป็นลมหมูบลงตรงแฟนเงียนขึ้นมาสติตั้งเลยแข็งใจเบาลูกบาง แดงเอ้ยแดงทูดหัวแม่มารดา อย่าสาวเอาจังสันใจสั่นบ่อีดูแม่ก็พ่อสิหัวเจ้าอยู่เมืองกรุงสังคมสูงฐานะดอนเกียรติคุณสูงล้นอย่าไกลคนสันว่าถ้าเอาข้าวได้เห็นพ่อกับแม่คนแก่แก่ลุ่มลามแม่ผ้ากะเกาสีแม่ก็เป็นจังสีมาตั้งแต่ใดมาลูกมาหากะคงเห็นส่วนละตัวเท้าข้าวแม่มาวันนี้แม่กะนุ่งพื้นดี ขั้นสุดแล้วเจ้าอย่าจม เกิดมาทุกเกิดมาจนหาได้เพียง ซ้ำนี่บุญลำซ้ำสวรรค์เจ้าอย่าเว้าจังสันลืมแม่แล้วหรือใดสั่งมาไขคำเข้มบอกใครควรหวนพอ ละแต่แม่ลอยยังขึ้นเจ้า เงามาโนใจห่วงโอ้ใจห่วง แดงเอ้ย สิบห้าปี เลยลวงแม่บ่เห็นลูกโกงคืนบ้านถิ่นสถานแม่จังย้ายจากบ้านส่วนพ่อเจ้านำมาเวทนาแสนทุกข์ครอบอยากเห็นบุตรตาแก้ วบัดแม่มาเห็นแล้วมาแดงสั่งเบาตาง หัวใจแม่นี่สิมั่งพังทิมมุนทลายแม่เว้าดีลูกก็ให้ส่งคู่โมโหขึ้นบักโกขึ้นบักโมไลนี่ทวีนาสงสารแน่นอลามหาแดงสังลืมศาสตร์ปานสายฟ้าฟาดตองท่านสิห้องแม่กาย คุณมหาบ่ต้องไล่แม่กะหูแม่บ่อยู่ไว้กวางตาแม่ขอลาคำเพลงสู่สถานเมืองบ้านเจ้าจงสำราญสางทางธรรมอย่าประมาทวาสนาเมียน้อยสิไล่เจ้านั่นห่างนี้ ตั้งแต่ข้าวก่อนกี่คือจะบ่เป็นหยังซื้อเสียงดังพะลืมไล่ผู้ภาคเพียนถนอมเลี้ยงได้ยินเสียงมันดาเว้ามาหาเดงเลยตะเลิดห้องกับเปิดสนันกองเอามือสี่ทรงทางหัวคอยความสีแตกมางอย่ามากาวสามหาวรีบพากันหนีไปอย่าลำไล่ลายเรื่องแขกบางคนแขกบางท่านได้ยินเสียงพระตวาดมันลายอาดแบบนี้บ่เคยพอนั่นพบพางแขกในพ้นบางท่านรู้จักพอมหาแดงเท่าตาสาแม่ยายมี หูคักดีจริงแจงมหาแดงสั่งลืมทิมวงตระกูลนั้นสูงส่ง แม่ขามทงมาหอดแล้วพ่อขามทงมาหอดแล้วสั่งให้ไรนี้หูความจริงแล้วบัดนี้หนีไว้บ่อำลาใครว่าจะบอกความจริงให้ทุกคนเห็นหูพากันกูนี่นาโดยบ่ลาแจ้งข่าว เลยกุยเอาจนว่าเกียงสั่งหนังหน้าทานมาเท่าตาสายใหญ่ยายมีเดินออกหอดข้างนอกก้าวเอาส่วนเมียเจ้ามาเต้าคืนเนียนทองคำไม่สะอื่นสงสารพ่อมหาแดงเนียนทองคำไม่สะอื่นสงสารแม่มหาแดงเท่าตาสาและยายมี ได้หำให้ให้คุณยายเอ๋ยคุณตาเอ๋ยรีบมาไปเศร้าห้องศาลาน้ำฉันก่อน เมื่ออื่นเศร้าจังคอยย้อนคืนเมื่อบ้านทินอุบลลาตีนี่พันพ้นสิไปทรงหอดหมอคิดขอให้คุณยายคิดว่าลูกหลานทอข้าวนี้ลูกไส้เอ๋ยเน้นคำเอ๋ยแมวสู่ใจแล้วลูกเน้นเอ๋ย ว่าอยากอยู่ขันแม่นมอมมือนี่โอกใจมางมุนทลายสองชีวิตกะจังใหญ่กลับไปสู่เมืองอุบลทนเอาความผิดหวังแก่คืนคมขึ้นบ้านบัดนี้ขอเส้นทานย้อคดีสี่แกงมาเรียงหัวกลางเอาน้ำตาย่อยกะยาวไหล หัวใจแทบสิสิ้นโทมานาเสียใจกลายเป็นคนลืมตัวกลายเป็นงัว ลืมตีนวินสมองสิเป็นบ้ากูมาสงสารหน้าแม่ยายมี ผู้ประเสริฐแสนกำเนิดกับพ้องนั้นตาสาเท่ากระดังกันกูนี่มาสัวหายสาสัวกว่าแนวสัตว์เทนอ ตัดพระคุณทั้งปวงห่วงหยุดสัตว์เสียสิ้นพ่ออยากบินน้ำก้น ขั้นซองเขือไปเบา ไปวิ่งวนอีพ่อเก่าไปวิ่งวอนอีแม่เก่าอภัยให้ที่ลุ่มหลงว่าเราตุงไปห้องพี่เนียนท้องเงินไปใส่เนียนท้องคำเอ๋ยให้พาไปสู่กรรมสองเท่าผู้เต้าคืนเนียนท้องคำให้สะอื่นเตียวหัวคำบ่ท่านหยุดรีบลงมาเร็วหลุดสัวจานไว้เฝ้าคือกับข่าวเทวาไทยบันดลใจ คนสัวที่รู้ตัวสำนึกใดอภัยให้ที่ก่อกรรม ให้ทำดีบาสิสัมผัสพรอกุศลเป็นมงคลติดตัวแกมาหาไปบ้างคุณความดีที่เคยสั่งทำมา แต่กำเนิดแลกกับคุณพ่อแม่แล้วบ่มีกำเกิงกลางคุณพ่อแม่ได้ลบล้างบุญทานมาเดงเท่าตาสาแม่ยายมี ได้ทรงใจอภัยทานบุญบันดาลมาถึงแล้วมาเดงกังเยืงใหญ่ บอกแท็กซี่จอดไปสี่ร้อยข้ามแม่นาทีคนทางโค้งจังสี่ลงเรือลาดคือสีหมอข้ามฟากไปหารถไปต่อเอาทางคุณกำบังบุญมาหาไว้เรือโดยสารกับบแลนมีเรือแก้วลองแก่นลำหน่อยลองลอยมหาแดงว่าซาสวนเนียนนังขึ้นเรือแก้วล่องตามแนวสายพญาไก่เทียงขึ้นแล้วตอนนั้นเรือแก้วดันถึงกลางน้ำผาดบนเวียน เอินอยู่มองเก่า แก้วเท่าไรก็บ่ไปพายเท่าไรก็บ่เคลื่อนไปนาละหามันในขณะครั้งนั้นเรือลำใหญ่ผัดมาถึงคลื่นพ่อปานผู้กระดึงผัดเรือแก้วน้อยเรือมหาลำน้อยเอียงเอียงยังบ่อยู่สู้เท่าไรก็บ่มุมจมมิ่งเมียนาทีแม่คงค่าเพิ่นรับลูกกำสัวมหาแดงคนทำกรรมอย่างรุนแรงแม่นาทีจังหินแกงมหาแดงเลยตายม้อยกลางนาทีแม่น้ำใหญ่ เลย พอเห็นหอดหน้าบิดาแท้พ่อแม่คิงจมลงไปมิดอิงติ่งลงตำกำบังบุญเลยบ่เป็นหอดเจ้าคุณหลดดิ่งมรณะเมียนเหลือเน้นคำสีแก้วกับพ้นแก้วเอาเหือ สม เน้นคำน้ำเลียงเหี่ยวมา เว้าสู่ฟังตั้งแต่ข้าวก่อนข้างเป็นบ่าวได้จดจำฝากกระดำเขียนพญาแตงไม้แฟนหูเพื่อเป็นบทเรียนหวยคนเฮาได้คิดทำในเด้อคุณเข้าน้ำพ่อแม่ป้อนเพียนเลี้ยงให้ใหญ่สูงสัวว่าลูกสิรวดลุงพ่อกับแม่แทบเบิดตัวอย่าเป็นงัวเลื่อมตีนดังมหาแดงทานสีมอมแมมสีผิวคำสีกายดำคือทาน ถึงว่าทานสิรูปเกอย่าลืมแก่พ่อแม่เฮาให้ม้วนมิตรหมู่เจ้าสำนึกในพระคุณในเด้อบุญสิตามคือเงา ซอยเฮาบัดย้ำหอนคุณมันดอนสีน้ำกุ้มกะจัดไฟทุกบาทยางไผผู้บ้างพ่อแม่ทิมสิลงห่วงแหงอบาย ให้ม้วนมีน้องกายคิดนำกะนึงหาคุณบิดามารดาก่อนสินอนสุขึ้นคำก่อนหมอลำคนเก่คอยวังไว้สากอน หวังว่าตอนผู้ขายังมีบางว่าส่วนดี สู่คนน้อง ลูกพ่อใหญ่คำเก่าใจพ่อนั่นละ อันสั้นก็บ่กล้าเสียสละเงินหัวสี่หมื่นห้าหมื่นดอกเนาะ เบิดเป็นแสนกับบ่ยานเบิดเป็นล้านกับบ่สนว่าแต่ให้ความสุขพอ ให้ความสุขเพิ่นโลด บัดตายไปแล้วเสียดาย เสียดายว่าบ่เสียถามมากันนี่เบิ่ง ถามมากันนี่เบิ่งค่อยเสียดายเสียดายโอ้ยน้องมีหยังมาใหญ่คักใหญ่แน่แต่เนาะฮันนี่พ่อแม่พี่น้องบ้านเมืองเอ้ย วันที่ยี่สิบเก้าตุลา